โยมให้มาถามย้อนนิดนึงว่าอานิสงส์จริงๆที่ถวายเมรุของคุณโยมเนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่ใช่ อานิสงส์ถวายเมรุพระพุทธเจ้าเทศไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นึกไม่ออก
เอาฉบับท่าซุงก็แล้วกันครับ
เอออย่างนี้ดีมาก
ครับ
ว่าถ้าจะบับท่าซุงนะ ว่าเมรุเนี่ยเป็นเครื่องกำจัดความทุกข์สำหรับญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถ้าเราถวายเมรุ อานิสงส์มันก็ได้สองประการ
อะไรบ้างครับ
คือประการแรกได้สวรรค์
สวรรค์
ประการที่สองได้นิพพาน
เมนเนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงๆนะ
ครับยังยังอธิบายนิดนึงครับ
เพราะว่าต้องใช้กำลังใจถูก ประการแรกที่ว่าได้สวรรค์คือได้กามาวจรนะนะ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าคนที่เขาต้องตายขึ้นมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าภาพเนี่ยหนักที่สุดใช่ไหม
ครับครับ
สำหรับไอ้ที่เผาศพบ้างโลงเผาสำหรับใส่ศพบ้าง แต่ความจริงทำบุญด้วยเมรุนี้ก็ควรจะทำบุญด้วยโลงเผาศพด้วย
ต้องมีโลงอีกด้วยเหรอ
ใช่ไม่งั้นเผาได้ไง
เอ๊ะโยมว่าไง ถามดูครับ
โยมยังไม่ว่า
ครับครับ
ยังเหนื่อยอยู่
โอ
ดีไม่ดีประเดี๋ยวโมโห
้ อ้าวทำไมอ่ะ
โกรธที่ไปตลาดซื้อโลงมาหลายลูกเลย
โกรธ เอาอย่างนี้ก็มีเหรอ
เออขี้โมโหเนี่ย
โอ
เออ้ไม่ได้หรอก
อย่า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 เพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโมโห
อย่าเพิ่งน้อยอย่าเพิ่งน้อย
ครับ
ก็ว่าเมนี่เป็นให้เป็นการให้ความสุขให้ความสะดวกใช่ไหม
ครับ
เอ่อถ้าหากว่าเราทำอะไรให้ความสะดวกกับคนอื่น การจะสร้างเมนได้ต้องอาศัยเหตุสี่ประการ
ครับ
คือหนึ่งเมตตาความรัก
ครับ
ถ้าไม่มีจิตเมตตา ไอ้เมนนี่ราคาไม่ใช่บาทสองบาทนะมันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
โอ้แพงด้วยสิ
อย่าลืมนะ
ครับ
เงินจำนวนนี้กว่าเราจะหาได้มันก็แสนยากใช่ไหม ไอ้การจะเสียสละเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนี่จิตต้องประกอบด้วยศรัทธา ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างหนึ่งมีจิตเมตตาคือความรักในบุคคลผู้มีความทุกข์อย่างหนึ่งนะ
ครับ
สองต้องมีกรุณาความสงสาร ถ้าไม่สงสารแล้วก็สร้างเมรุให้ไม่ได้ใช่ไหม้
โอ
ลงทุนมาก
ครับ
เพราะสงสารว่าเขาจะมีความทุกข์ต้องไปหาเมรุที่ไหนมาตั้งแต่ละคราวนะเดี๋ยวนี้สี่พันห้าพันเขาไม่เอาแล้ว
อ๋อ
ต้องถึงเป็นหมื่นแล้ว
ครับครับ
เมรุแต่ละคราวนะ
ครับ
แล้วก็ประการที่สามมุทุตามีจิตอ่อนโยน คือไม่อิจฉาริษยาคนที่ใช้เมรุเผาศพ จะไม่นึกว่าไอ้นี่กูลงทุนนี่หว่าถ้ามึงมาใช้เฉยๆเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้น
อ๋อ ครับครับ
รอยินดีในความดีที่เขามีความกตัญญูกตเวทีแต่ถ้าผู้ตายใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็สี่อุเบกขาถ้าบังเอิญเมนมันจะชอกช้ำไปบ้างชำรุดไปบ้างอะไรบ้างก็ทำใจวางเฉยไม่โกรธ
อ๋อ
คนที่ทรงพรหมวิหารสี่อย่างนี้ตามปกติถ้ามีอารมณ์อย่างอ่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าตายแล้วไปสวรรค์
อ๋อ
ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นพรหม
ลมครับ
อันนี้ถ้าไว้ใช้วิปัสสนาญาณควบคุมด้วยว่าคนที่ต้องมาถูกเผาที่เมรุของเรา หนึ่งเขามีชีวิตเช่นเราใช่ไหม
ครับ
เกิดมาแล้วเป็นเด็กเท่าเราเป็นผู้ใหญ่เท่าเราแก่เท่าเราแล้วก็ตายเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็ถือว่าไอ้ชีวิตร่างกายของคนนี่มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ สองทุกขังมาอยู่ก็มีแต่ความทรมานในที่สุดร่างกายก็ตาย
อ๋อ
ตามที่พระเจ้าตรัสว่าเตสังวูปสโมสุโข
ครับ
คนเราถ้าไม่เกิดมามีร่างกายขึ้นมาใดเราก็หมดทุกข์ ถ้ายังมีร่างกายก็หมดทุกข์จิตก็เลยตัด สุขส่วนที่เป็นโลกีวิสัย
ครับ
ตั้งใจไปนิพพานอย่างนี้ไปนิพพานเลยอย่างพระยศไง
อ๋อ
เนี่ย
พยศ
พระยศ
พยศเป็นยังไงครับ
เป็นเพื่อนกันไม่จักเลย
ยศไหนอะ
ยศลูกชายคุณอะ
เอ๊ะสงสัยคนละยศไปแล้วคุณพ่อ
อ๋อ
เอาเอาฉบับหลวงพ่อดีกว่า
อาจจะแบบเลย
ฮ่าครับจะได้เป็นมาตรฐาน
ไอ้ไมโครโฟนมันเข้าเปล่าน้องลองเคาะดิ พอใจได้ คือว่าพระยศแต่เป็นอย่างนี้นะพระยศเนี่ยท่านเป็นสัปเหร่อสาธารณะ
ครับ อ๋อ
สมัยก่อนที่อาจารย์ตายเนี่ยลอยน้ำไปแล้วพระยศไปเผาให้ไม่ต้องเสียเงิน
จานไหนอะ
ที่นั่งเนี่ย
ผมเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อเคยตายแล้วเหรอ
จำไม่ได้เลย
โอ้อาจจะใช่อาจจะใช่นะ
อ๋อ
ครับครับ
แต่ความจริงไม่ใช่นี่โกหกชาวบ้านนะ
อ้าวนั่นไง หลวงพ่ออายุก่อนเนี่ย อ๋อพยศตายลอยน้ำนะ
ไม่ใช่พระยศตาย
คนอื่นตายเหรอ
แน่ ไปแช่งกันนะพระยศท่านเป็นพระอรหันต์นะ
โอ้ขออภัยขออภัยโทษนะ อ๋อ
แต่ความจริงสมัยก่อนโน้นพระยศกับเพื่อนอีกห้าสิบห้าคน
ครับ
ท่านเป็นสัปเหร่อสาธารณะใช่ไหม
อ๋อครับครับครับ
หมายความถ้าใครตายขึ้นมาถ้าไม่มีทุนหรือไม่มีญาติ ท่านจะช่วยจัดการเผาให้โดยไม่คิดเงินไม่คิดทอง
อ๋อ
ใช่ไหม เป็นแบบนี้อยู่ตลอดมาวันหนึ่งก็ปรากฏมีศพสตรีที่กำลังตั้งครรภ์
อ๋อ
ลอยน้ำมาพระอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆเขตของท่าน
ครับ
ก็มีคนเขามาแจ้งบอกนี่คุณยศ ภาษาบาลีเขาเรียกยะสะนะ
ยะสะครับ
ยะสะภาษาไทยเราอ่านยศ เวลานี้มีศพผู้หญิงลอยมาพระอยู่ใกล้ๆบ้านเราเอาไปเผาที่
อ๋อ
ท่านกับพวกก็เป่าประกาศก็อยู่ใกล้ๆกันก็พากันยกศพไปเผาเชิญตะกอน
ครับ
พอทำการเผาฟืนใส่ตามที่ควรมาถ้าฟืนใช้ขนาดนี้ผมต้องเออศพต้องไหม้หมดใช่ไหม
ครับ
แต่ต่างคนต่างกลับมามาบ้านท่านกำลังกินข้าวอยู่ก็ปรากฏฟืนหมด ไฟไหม้ฟืนหมดแต่ศพไม่ไหม้
อ๋อ
ชาวบ้านเขามาบอกยศศพที่เธอเผานั้นมันไม่ไหม้นะ
ครับ
เราก็ไปดูใหม่ เห็นศพไม่ไหม้จึงก็เลยบอกเอ๊ะทำไงดีก็เอาไม้มาเสียมให้แหลม แทงศพ
โอ้โห
แทงศพให้น้ำมันไหลออกมา
ครับครับ
พอมันลอยไปในน้ำขึ้นอิ่มน้ำมาก
อ๋อ
ไอ้น้ำในร่างกายไหลออกมามันก็ไม่ไหลมาจากน้ำไอ้น้ำเลือดน้ำเหลืองมันก็ไหลมาด้วย
ครับ อ๋อ
แต่ก็นั่งมองดูว่าไอ้ร่างกายของคนมันสกปรกอย่างนี้นะ
ครับครับ
ก็เกิดธรรมสังเวชเห็นว่าร่างกายเรานั้นไม่ดีเลยสกปรกแบบนี้ ก็ผู้หญิงคนนี้สมัยเมื่อเธอเป็นมนุษย์ก็มีสภาพเหมือนเรา
อ๋อ ครับ
ไอ้ของสกปรกทั้งหลายแล้วนี่มันปกปิดไว้หลังกับพระมองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
ก็เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในร่างกายกลับมาบ้านก็บอกพ่อตาแม่ยายพ่อตัวแม่ตัวแล้วก็พันยาให้ไปดู พวกนั้นไปเห็นเขาก็เกิดอาการรังเกียจร่างกายเหมือนกัน
อ๋อ
ต่อมาก็ประกาศถึงพวกอีกห้าสิบห้าคน ให้ไปดูว่าเกิดมีอาการรังเกียจในร่างกายเหมือนกัน
ครับครับ
แค่ว่ารังเกียจมีความรู้สึกว่าร่างกายเราร่างกายคนอื่นเราสกปรกแบบนี้ แต่ว่าในสมัยนั้นก็ยังไม่มีผลอะไรมาก อาศัยจิตที่เป็นมหากุศล คือว่าอาจิตที่เป็นกุศลนะ
ครับครับ
เพราะมีจิตเมตตา เหมือนแบบยมเต๋อน่ะ
อ๋อเจ๋ว
มีจิตเมตตา ประเภทที่เรียกว่าศพเขามาเผาเมรุเราไม่ว่าเราชอบใจ
ครับ
นั่นก็เผาศพทีไรก็ไม่เคยรังเกียจว่าบ้านนี้มันก็มีเงินมีทองไปจับจ่ายใช้สอยบ้าง แล้วก็เวลาตายไม่มีเงินจะเผาเราก็ต้องเผาฟรีถ้าไม่เคยคิดอย่างนั้น
อ๋อ
มีแต่ตั้งใจสงเคราะห์ด้วยความเต็มใจ อาศัยเมตตากรุณาสองของสองจุดนี้
ครับ
ทั้งหมดตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อพระเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญาณพวกนี้ก็มาเกิดไล่ๆพระพุทธเจ้า
อ๋อ
พอฟังเทศน์จากพระเจ้าโดยอนุปิพุทธถาครั้งเดียว เป็นพระโสดาบัน
โอ
ฟังซ้ำอีกครั้งเป็นอรหันต์เลยเห็นไหม
้ ครับครับ
นี่อานิสงส์ให้เมรุเผาศพถ้าเราพิจารณาศพตามสภาพนี้ด้วยว่าเมรุที่เราเผาคนเนี่ยคนนี่มีสภาพเหมือนเรา แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายของคนก็มีความสกปรกเป็นสมถะภาวนา
อ๋อ
แต่เห็นว่าร่างกายของคนนี่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทรงตัวอยู่ก็เป็นทุกข์อนัตตาในสุดตายไปหมดทั้งหมดอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ
ครับ
ถ้าคนทุกคนแม้แต่โยมเต๋อที่สร้างเมรุก็ดีญาติโยมทั้งหมดที่ไปเผาศพก็ดีมีความรู้สึกอย่างนี้ทุกคนตายและปณิพานหมด
โอ้
แต่ว่าขอโทษแต่นะถ้าใครอยากไปไปที่หลังฉันสักวันก็ได้นะ
ทำไมล่ะครับ
ไปก่อนฉันอดข้าวที่ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อเอ้ยหลวงพ่ออ๋อไปรอบคอบดีนะรอบคอบ
จ้าโธ่ไอ้คนน่ะถ้าไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่หมาที่ไหนอ่ะ
<laughs> นี่หน้าหลังมีหมายไปถุนนะ
แต่หมาก็ต้องบังไม่ยอมไม่ยอมเห็น
อ๋อ ครับครับ
เออจะมีอะไรเขามีปัญหาอะไร
แล้ว แล้วก็ อย่างก็คนที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าเพิบอะไรเงี้ยนะ อ่าช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาทที่เขาโมทนาร่วมด้วยนี่เขาเขาจะมีส่วน
ใช่ ก็เป็น
ได้เป็นประการใดฮะ
ต้องมีได้เขาเรียกว่าปัตตานุโมทนามัยร่วมทานเนี่ยไม่ใช่ปัตตานุโมทนามัย ร่วมด้วยมีผลเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหัวหน้าไปนิพพานได้คนที่ติดตามก็ไปนิพพานได้เหมือนกัน
ครับครับ
จะเรียกบริวารไง
บริอ๋อ
บริวารนั้นไม่ใช่พวกรับใช้คือว่าเป็นพวกที่ทำร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหม
แล้วส่วนคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีโอกาสทำแต่โมทนากับคุณโยมทั้งสองนี่
ไอ้นี่หากินฟรีกำไรเฉยๆอ่ะ
แบบนี้เหรอ
ใช่
เอ๊ะทำไมฟรีพ่อ
ก็ปัตตานุโมทนาใหม่มันก็ได้เขาไม่กันนะ
อ๋อ
โอ
ปัสสาวะไปเอาเอาเอาบุญมาเอา
้ อืม ขี้เกียจขี้เกียจให้สตังค์แต่เอาบุญด้วย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้ดีมากเออเขามีอะไรปัญหา
ครับ เวลาขึ้นไปเผาผีศพบนเชิงตะกอน ยกธูปจะวาง ทำปากขมุบขมิบไม่ทราบว่าเขากล่าวว่าอย่างไรขอให้หลวงพ่อช่วยชี้แจงด้วยเจ้าค่ะ
ไอ้นั่นเนี่ยเขาแช่งคนตาย
อ้าวแล้วกัน ขมุบขมิบนั่นเหรอ
ใช่ ตายโหงตายหาไปที่ชอบที่ชอบแต่โว้ยเหมือน ได้ฉันก็ไม่รู้เขาว่าไงมันทำปากหมุบหมิบเพราะจริงไม่ไม่จำเป็นต้องทำปากหมุบหมิบนี่
ครับ ครับครับ
นะ
ทำทำยังไงจะดีครับไม่มีครับ
ไอ้เดี๋ยวก่อนทำปากขมุบขมิบก็ทำตามกันมา
อ๋อ
อย่างคนแก่สมัยก่อนฉันเป็นเด็กๆก็เอาเหมือนกัน
เขาว่ากันยังไง
ไม่รู้ไม่รู้เขาว่าไงดิ ยังปู่ย่าตายายเขายกธูปเทียนมาบอก
อ๋อ
ทำปากเป็นลิง
อ๋อ
ไอ้เราก็มุบมิบมุบมิบไม่รู้อะไรทำปาก
อ๋อ
ใช่ไหม
มุกไม่ตังเขางั้นเหรอ
ทำปากมุบแต่ไม่ได้นึกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
แต่เนื้อแท้จริงๆนะ ต้องนึกอย่างที่พระปังสกุล
ครับ
อาจารย์จำได้ไหม
บางสกุล
อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอใช่ไหม
ครับ
คือไม่ต้องทำปากมุมิบนึกในใจ ว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปจากเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวจากผู้สาวเป็นวัยกลางคนคนแก่มันเสื่อมใช่ไหม
ครับ
แล้วในที่สุดมันก็ตายไป ลงท้ายว่าเตสังบูปสโมสุโขตามที่พระอินทร์ท่านกล่าวสมัยพุทธเจ้านิพพาน
อ๋อ
ก็มีใจคิดว่าถ้าเราเข้าไปสงบกายก็ได้มันเป็นสุขก็หมายความว่าถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้เราจะไม่มีทุกข์อย่างนี้ไม่ต้องเผานี้เราเป็นสุขคือปณิพาน
อ๋อ
เขาคิดอย่างนี้กันนะ
ครับครับ
แต่ญาติโยมมีทำปากหมกมีปุบมีเป็นนั่งแช่งเขาไอ้คนนั้นตายโหงตายหาแบบนี้คนนี้ตายโหงตายหาแบบนั้นลงนรกนั่นน่ะ
คนแช่งลงนรกเหรอ
ใช่
โอ้โห หมายเผาผีนี่ลำบากนะ
ก็ถ้าไม่เชื่อนะ
ครับ
อาจารย์ลองแช่งชาวบ้านเขาดูที แล้วก็ลองตายดู
แล้ว แล้วก็
จะไม่ได้ไปนรก ถ้าไม่ได้ไปให้มาต่อว่าฉัน
เอเด็กมันยังเล็กอยู่ครับหลวงพ่อ
โอ้เด็กนะเออ
เป็นห่วงเด็กเป็นห่วงเด็ก เอ่อนี่เขาบอกว่าข้างหลังไม่ค่อยได้ยินเลยกรุณาหน่อยเจ้าค่ะเอความจริง
เอ๊ะฉันจะทำไงฉันก็ตะโกนเต็มที่แล้วนะ
เออนั่นน่ะสิเห็นใจเหมือนกัน
ก็เอาละเครื่องก็มันก็ดังเท่านี้โยม
ครับ
นั่นนะ
แต่ดีดีกว่าศาลาเยอะ
แต่ถ้าถ้าไม่คุยกันแล้วได้ยินนะ
อ๋อ
ก็เคยเทศเขาได้ยินเนี่ย
หลวงพ่อเคยบอกว่า เวลาพระบรรยายแสดงหรือเทศธรรม ถ้ามีการคุยซุกซิกนินทาแข่งกับพระว่าตายแล้วจะลงข้างล่างจริงไหมคะ
ไม่ไม่จริงอ่ะ ไอ้ลงข้างล่างเนี่ยมันลงได้ถุนศาลา
อ๋อ อ๋อข้างล่างเอาไม่ได้หมาย มันล่างไหนกันแน่
ลงข้างล่างหมายได้ถุนศาลาข้างล่าง
อ๋อ
แต่เขาบอกตายแล้วลงนรกมันจะลงข้างล่าง
นี่เขาบอกข้างล่างสงสัยเขาจะหมายถึงนรกนะ
ก็ ก็ก็นั่นน่ะสิจะถามข้างล่างเลยไม่ได้ครับ
โอ้มีหลายล่างนะ
ไม่ลงข้างล่างแต่ลงนรก
อ๋อครับครับ จริงจริงไหมครับที่ว่า
เอาจริง ถ้าไม่จริงถ้าไม่แน่ใจนะ อาจารย์ลองนินทาเขาแล้วลองตายเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเห็นเมนตั้งใหม่ไงแช่งให้ตายเลย
ไม่ใช่แค่ให้ตายเป็นการพิสูจน์ไงนะ
อ๋อ
เหมือนนี่เผาฟรีนะเดี๋ยวยมเต๋อไปสอบเลยให้เลย
อ๋อเป็นสัจธรรมนะอ๋อ
อ่าใช่ใช่
กรุณาสูงเหลือเกิน
เออ